กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายโกศล ปัทมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 6ท่านประธานครับผมมีเรื่อง หารือท่านประธานผ่านไปยัง กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมหนึ่งเรื่องนะครับ คือผมได้รับการร้องเรียนกับจากพี่น้องประชาชนและผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับหมายเลข ถนนทล2160ที่เชื่อมระหว่างอำเภอบ้านเหลื่อมและอำเภอแก้งสนามนาง ตอนบ้านดอนไผ่ ถึงอำเภอแก้งสนามนางมีสภาพคับแคบครับไม่มีไหลทางแล้วก็ถนนชำรุดนะครับไฟส่องสว่างก็ไม่มีนะครับทำให้พี่น้องประชาชนประสบอุบัติเหตุนะครับสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมากนะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการชนประสานงานระหว่างรถ ของโรงพยาบาลแก้งสนามนางที่ทำหน้าที่ส่งต่อผู้ป่วยไปยังตัวจังหวัดนครราชสีมาประสบอุบัติเหตุประสานงานกับรถของพี่น้องประชาชนนะครับได้รับ บาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับ 5-6 คนก็ฝากกรมทางหลวงนะครับ ให้จัดสรรงบประมาณไปดำเนินการนะครับขยายช่องทางจราจรเพิ่มประสิทธิภาพถนนเส้นดังกล่าวนะครับให้กับพี่น้องประชาชนเป็นกรณีเร่งด่วนด้วยนะครับเรื่องที่2ครับท่านประธานผมได้ลงพื้นที่พร้อมกับ ตัวแทนของ อบต.นะครับบึงพะไลอำเภอแก้งสนามนางและกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับอ่างห้วยยางตำบล บึงพะไลนะครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่าสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้านะครับที่กรมชลประทานไปดำเนินการ แล้วก็ส่งต่อถ่ายโอนให้กับท้องถิ่นนะครับ ไม่มีประสิทธิภาพนะครับก่อสร้างไม่แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่โอนให้กับท้องถิ่นท้องถิ่นไม่มีงบประมาณที่จะไปดูแลหรือว่าไปซ่อมแซมนะครับก็ พี่น้องประชาชนขาดโอกาสนะครับในการใช้น้ำแล้วก็ฝากกรมชลประทานจัดสรรงบประมาณไปดำเนินการนะครับให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลบึงพะไลอย่างเร่งด่วนด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ